สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเครื่องอบข้าวเนาะเขาของโรงสีใหญ่ๆครับผมเขาทำแบบไหนอะเขารับซื้อข้าวเปลือกข้าวเปียกเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวจากทุ่งนาเนี่ย อ่าถ้าเป็นชาวบ้านก็จะเอามาตากอย่างงี้ผมเอามาตาก <laughs> ตากแล้วก็รอเก็บเนาะเจอฝนวันไหนเจอฝนก็ว้าวุ่นครับผมเก็บไม่ทันเปียกมุ่นครับผม ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผู้ประกอบการเขาจะใช้เครื่องอบใหญ่ๆนะฮะลงทุนแต่ต้องลงทุนเนาะผู้ประกอบการโรงสีเขาจะมีเครื่องอบข้าว
กรอกข้าวกับเก็บข้าว ว้าว
แต่ชาวบ้านไม่มีผมก็ต้องมากรอกเงี้ย <laughs> สาวๆนะ <laughs> กรอกข้าวกัน เก็บข้าวกองข้าว วันไหนฝนตกนะ โอ้ยโคตรสงสารชาวนาเลยว้าวุ่นเลย เนี่ยผม โรงสีใหญ่เขาจะรับซื้อมาเงี้ยมากองกองไว้เนาะ แล้วเขาจะมีเครื่องอบฮะ เครื่องอบข้าวเนี่ย เนี่ย ใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่กว่ารถ รถดำอ่ะ อ่า ลงทุนเยอะผม ผู้ประกอบการเนี่ย ลงทุนโรงสีเนาะ เออมีเครื่องเล็กๆไหมครับผมอยากมีเครื่องเล็กไหมชาวนาจะได้อบ เนี่ยอบเขาซื้อประมาณสิบบาทเนาะมาอบเขาก็จะได้เขาลงทุนเยอะเนาะเดี๋ยวนี้โรงสีใหญ่เขาชอบซื้อข้าวเปียกข้าวเปียกเกี่ยวใหม่ๆมาอบเนี่ยโรงอบ เครื่องใหญ่ๆแล้วก็วิ่งไปตามสายพานก็จะไปลงตรงนู้นไปปลายนู้นน่ะ อืมบรรยากาศเครื่องอบข้าวผมใช้รถตัก รถตักมาแล้วก็มาลงเนาะใช้ อ่าเครื่องใหญ่ไม่ใหญ่ดูดิ ใหญ่กว่ารถตักอะ <laughs> รถตักนี่เป็นเหมือนของเด็กเล่นเลยนะอ่าใหญ่ไม่ใหญ่อะ ลงทุนเยอะผมทำเครื่องอบ เนี่ยลงอบเป็นอุตสาหกรรมเป็นโรงงานเนาะเขามีเครื่องอบ แต่ชาวบ้านไม่มีก็ต้องเอาไปตากข้างถนนครับผม เนี่ยเครื่องอบครับผมตักปึ๊บ ตัก ตักดันลงครับผมมันจะมีเครื่องดูดขึ้นเครื่องดูดข้าวแล้วไปไปหมุนเวียนเนาะเอาเอาไปหมุนหมุนใช้ลมเป่า ใช้ลมเป่าดูดความชื้น <coughs> พัดลมดูดความชื้นวิ่งมันจะวิ่งตามสายพานวิ่งขึ้นวิ่งลงข้าวแล้วก็ไปลงตรงโน้นหัวมุมฮะ เนี่ยเครื่องอบข้าวผมเครื่องอบข้าว เนี่ยโรงสีใหญ่เขาจะมีเทคโนโลยีประมาณนี้เครื่องอบข้าวผม แต่ชาวนาก็ต้องเอาไปตาก อืม รถใหญ่ใช่ไหมใช้รถตัก